สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมซันนะครับ Navadet Y Navadet Y ไม่ใช่ Navadet ตีนะครับผมก็อย่างที่คลิปที่แล้วอะครับผมทำเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องสินค้าราคาคุ้มค่าจากบ้าน Bvlgari เนาะจริงๆไอเดียแรกเลยอะครับเกิดมาจากการที่ว่าบ้าน Bvlgari ครับเขากำลังจะขึ้นราคา ก็เลยคิดว่า เออ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็แบบมาแนะนำดีกว่าว่ามีตัวไหนเนี่ยที่ราคาดีคุณภาพดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างได้รับความสนใจระดับหนึ่งเนาะทั้ง2 part คือ part 1และ part 2วันนี้ก็เลยอยากจะข้ามไปอีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมก็คือเป็นแบรนด์ Tiffany&Co เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะที่ผมชอบพูดบ่อยๆว่าเออ Bvlgari เนี่ยคุณภาพ versus ราคามันมีความคุ้มค่ามากๆเลยนะ เมื่อเทียบกับแบรนด์ mainstream อื่นๆนะเนาะซึ่งจริงๆ แบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่ ราคาคุ้มค่ากว่า ก็คือ Tiffany&Co แต่ว่า จริงๆ ขอเกริ่นปัญหาหลักของ Tiffany&Co ก่อน ส่วนตัวนะ ในมุมมองของผมก็คือว่าปัจจุบันนี้ ตัวดีไซน์เองอ่ะเขายังมีความงงๆอยู่ เนื่องจากว่าตอนนี้ตลาดของ fine jewel อ่ะมันค่อนข้างบูมมากๆ แต่ว่าทางตัวแบรนด์ Tiffany เองอะครับเขายังไม่สามารถที่จะหา จุดเด่นในความเป็น iconic ของเขาได้ เพราะว่าจริงๆ แล้วส่วนตัวผมอะ Tiffany อะถ้าเป็นพวกแบบเพชรเอยพลอยเอยเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็น the best ที่สุดแล้วหมายถึงว่าในเรื่องของ value ที่เราได้กับสินค้า กับเงินที่เราจ่ายไปเนาะเพราะฉะนั้น ส่วนตัวผมผมเคยเกริ่นเสมอว่าผมไม่ชอบให้ fine jewelry มันมีในส่วนของแบบ โลโก้หรือว่ามีแบบ motif อะไรก็ตามที่มันสื่อถึงแบรนด์เยอะเกินไป มันควรจะเป็น symbol ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น Cartier อย่างเงี้ยเห็นรูปหัวน็อตเห็นรูปตะปูอะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้ว่านี่คือ Cartier หรือว่าเสือ อย่าง Bvlgari เองอ่ะเห็นงูหรือว่าเห็นดีไซน์ความอิตาเลียนอ่ะมันก็รู้ว่าอันเนี้ยมาจากบ้าน Bvlgari หรือแม้กระทั่งชาแนลเองก็ตาม Chanel อะ ถึงแม้ว่าตัวที่เป็นแฟชั่นจิวอะก็จะเป็นรูปตัวสีควายใช่ปะแต่ตัว fine jewel อะเขาก็ใช้เป็นดอกคามีเลีย ใช้เป็นสิงโตต่างๆ ซึ่ง อันเนี้ยตอบโจทย์ แต่ว่าอย่างเช่นแบรนด์อย่างเช่นหลุยส์วิตตองที่แบบ fine jewel ก็เป็น LV หรือว่าตัวแฟชั่นจิวก็เป็น LV อะไรเงี้ย ส่วนตัวผมอะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้ส่วนตัวจริงๆนะ เออ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไอเทมของ Tiffany ที่ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าเนี่ยก็จะมีตามนี้เนาะ ชิ้นแรกสุดเลยนะ อันเนี้ยเป็นต่างหู คือ คอลเลกชันของ Tiffany คอลเลกชันหนึ่งซึ่งค่อนข้างดังมาก ชื่อว่าตัว Hardware Collection ข้อเสียอย่างหนึ่งของ Tiffany อะก่อนที่จะพูดถึงชิ้นแรกคือเขาว่าทำทั้ง Silverware แล้วก็เป็น gold ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะใน silhouette บางอย่างเราสามารถซื้อได้ทั้งเงินและทอง ข้อดีคือ เราสามารถได้ aesthetic ความงามต่างๆ จากคอลเลกชันที่เป็น gold ในราคา silver แต่ข้อเสียก็คือว่า มันแบ่งตลาดที่ชัดเจนมากไม่ได้ขนาดนั้น เอางี้ดีกว่า เออ ก็เป็นต่างหูในคอลเลกชันของตัว Tiffany Hardware เนาะ ตัวเนี้ย เออมีความค่อนข้างเรียบง่าย เข้าใจว่าขนาดอยู่ที่ 8.5 มิลนะครับผมก็แต่ว่าทำมาจากทองเป็น solid gold มีน้ำหนักที่ค่อนข้างดี และราคาดีมาก 25,000 บาท เฮ้ย จะบอกว่า 25,000 บาทอะ ในราคาเนี้ยอาจจะได้แค่เป็นต่างหูแบบจาก Chanel ที่มีคริสตัลเอง หรือว่าจาก Dior ด้วยซ้ำที่แบบ เป็นวัสดุที่มันเป็นแฟชั่นจิวแต่ว่าสำหรับ Tiffany&Co อ่ะเราสามารถได้ก้อนที่มันเป็น solid gold แบบ จริง ๆ จังๆ แล้วก็ใส่แล้วก็ดูผู้ดีดูเรียบหรูดู subtle มาก ซึ่งในส่วนของ gold เนี้ยจะมีอยู่ใน Yellow Gold แล้วก็ Pink Gold นะครับผม ตัวนี้จริงๆ เข้าใจว่าเขาทำราคาได้ค่อนข้างดี เพราะว่า ตัว mechanism ในการล็อกของเขาอะครับเขาไม่ได้เป็นใช้เป็นsystem Alpha เนาะแต่ว่าเป็นแบบ ต่างหูธรรมดาเนาะอย่างที่เห็นข้างๆในรูปนี้ทิฟฟานี่ไม่ค่อยได้เข้าไปดูบ่อย หรือเข้าไปดูก็ไม่ค่อยได้แบบถ่ายรูปอะไรมากเพราะไม่ค่อยได้เป็นลูกค้าเขาเท่าไหร่แอบเกรงใจนิดนึงเออตัวนี้ราคาดีใส่ได้เรื่อยๆ แล้วก็สุภาพเรียบร้อยแบบเหมาะกับ ทุกโอกาสทุกอาชีพแบบใส่ติดหูได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าถ้าไซส์ 8.5 ถ้าเป็นมุกมิกิโมโตะอะ ถ้าเป็นอาโกย่าคือแบบน่าจะแพงมากน่าจะเป็นแสนไปแล้วว่าในขณะที่อันเนี้ย เป็นทองแท้แล้วก็แบบเออคุณภาพดีมากๆ ขายแค่25,000ชิ้นเนี้ยอยากให้ทุกคนไปลองทาบดู เพราะว่า มันควรจะมีติดตัวไว้หนึ่งชิ้นนะเออมันแบบมันใส่ได้เรื่อยๆ มันได้ทุกโอกาสใส่ไปทำงาน ใส่ไปประชุม ใส่ไป งานรื่นเริง ใส่ไปงานศพ ใส่ไปอะไรก็ได้ ใส่ไปเดินจตุจักรก็ได้ คือแบบดูดีจริงๆ เอออยากให้ทุกคนไปลองแล้วแบบราคา 25,000เห็นครั้งแรกไม่อยากจะเชื่อ เออ ชิ้นต่อไปของทิฟฟานี่ ที่รู้สึกว่าราคาดีแล้วก็คุ้มค่ามากมากซะจนงง รู้สึกว่าชิ้นเนี้ยถ้าอยู่ในบ้านอื่นน่ะน่าจะแบบ5-6แสน แต่ว่าทิฟฟานี่ขาย 260,000 บาท ประมาณ 265,000 อะไรประมาณนี้ ก็คือตัว Tiffany Y Bracelet นะครับผมในส่วนของ Pave Diamond ซึ่งเป็นบ้านเดียวเลยที่ไม่ชาร์จราคา white gold เพิ่มจากราคา yellow gold และ pink gold คือบ้านอื่นน่ะตัว white gold จะแพงกว่า gold อื่นๆประมาณ 10%ใช่ปะแต่ว่าทิฟฟานี่ทุกชิ้นราคาเท่ากัน และแบบตัวนี้คือเพชรเต็มมากและฝังเพชรสวยมากคือเพชรทิฟฟานี่เนาะไม่ต้องพูดอะไรมาก มันดีอยู่แล้ว เออแล้วก็แบบฝังเยอะมากคือเห็นชัดมากอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวรู้สึกว่าตัวนี้คุ้มมากๆในราคากำไลเพชรที่แบบไม่เกิน 300,000 น่าจะคุ้มที่สุดแล้วด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างที่บอก เขามีความหลงทางส่วนตัวผมนะ ในเรื่องดีไซน์คือมันมีเป็นรูปตัว T อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าคนที่ชอบคอลเลกชันนี้อยู่แล้ว อยากให้ไปลองตัวนี้ดูคืออัปเกรดเป็นตัวนี้ไปเลยคุ้มมากๆจริง ๆ คือ เห็นแล้วแบบตาแตกเลยอะแบบเออดีสวยคุ้มแล้วก็ ราคาสมเหตุสมผลที่สุดจริง ๆ ตั้งแต่เห็นมาในแบบกำไลเพชรใน แบรนด์ที่เป็น High Jewelry sorry เป็น Fine Jewelry จากทุกๆบ้านที่เคยไปเล่นมาเลย ส่วน ชิ้นต่อไปอันเนี้ยจะบอกว่า เป็นชิ้นที่คุ้มค่าเพราะเป็นราคาเริ่มต้นก็คือแหวนเพชรของทิฟฟานี่คือแหวนเพชรทิฟฟานี่ความเจ๋งของนางอ่ะก็คือว่า เขาเริ่มจากไซส์ที่ค่อนข้างเล็กแล้วราคาดี ผมเคยเห็นนะ จริง ๆ มันแล้วแต่ตัว 4C ของเขาได้แหละว่าแบบชอบสีอะไร เออแบบเออตามสีซีอ่ะ ซึ่งผมเคยเห็นราคาอยู่ประมาณแบบ 20 กว่าตังค์อะสตาร์ทที่ประมาณแบบ 60,000 บาท ซึ่ง ส่วนตัวคิดว่าแบรนด์ใหญ่ขนาดนี้ถึงจะเป็นสี H สีอะไรอย่างเงี้ย เพชรเขาสวยอยู่แล้วแล้วก็ทิฟฟานี่ความเจ๋งคือไม่ได้ใช้ใบ cert GIA นะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าซื้อมาก็จะแบบ ไม่สามารถถูกร้านเพชรข้างนอก bluff เราได้เว้ย เพราะว่าเขาจะใช้ตัว gemologist ของเขาว่าเป็นตัว judge เองว่าเพชรตัวนี้ดีหรือไม่ดี ซึ่งราคาเริ่มต้นเนี่ยค่อนข้างดีหมายความว่า 60,000 บาท เราสามารถใส่แหวนเพชรจากแบรนด์ที่เป็น แบรนด์ชั้นนำระดับโลก แล้วก็คุณภาพเพชรไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นแบบกังวลหรือว่าคิดว่าเราจะถูกข้างนอกต้มหรือเปล่าถูกแกงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าทิฟฟานี่คือเพชรเขาดีมากๆอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญที่สุดของแบรนด์ทิฟฟานี่เลย อันเนี้ยสำคัญจริงๆ ก็คือว่าตัวเรือนส่วนใหญ่ จะทำมาจากแพลตินัมและความเจ๋งคือทำมาแค่ไซส์เดียวคือไซส์ 52 นั่นหมายความว่า เพชรแหวนเพชรอะสามารถถูก resize ได้ ก็เป็นเรื่องปกติใช่ปะแต่สำหรับร้านเพชรข้างนอกใช่ แต่สำหรับตลาดของตัว Fine Jewel ไม่ใช่ ยกตัวอย่างเช่น Cartier Cartier เนี่ย ตัวเพชรนะครับผมที่เป็นแหวนเพชรอะมันไม่สามารถสมมติเราอะถูกใจเพชรเม็ดนี้มากๆเลย มันไม่สามารถที่จะเอาไปแบบทำลายตัวเรือนทิ้งแล้วเอาเพชรเนี้ยไปขึ้นรูปใหม่เพื่อให้ได้ไซส์แหวนที่เราอยากได้ได้นะ เออเขาไม่มีบริการนั้น แต่ว่าของ Cartier เนี่ย เขาจะแบบต้องเอา หาตัวไซส์ กับเพชรที่เราชอบให้เจอจริงๆ มันเหมือนเป็นการหาคู่แท้ ซึ่งอาจจะเป็นความสนุกอย่างหนึ่งเนาะเป็นแบบเหมือนเราไป hunt แหวนเพชรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทิฟฟานี่ทำออกมาแค่ไซส์เดียว จริงๆอ่ะ52เนี่ยเป็นไซส์มาตรฐานของผู้หญิงบ้านเราแหละ คำว่าไซส์เดียวเนี่ยก็คือหมายถึงว่าที่ขายในประเทศไทยอะเนาะเออ แต่ว่า ถ้าใครนิ้วใหญ่นิ้วเล็กเนี่ยเขาสามารถ resize ได้แบบได้เลยอะ่ะแล้วก็ได้เพชรเม็ดนั้นด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะอันเนี้ยถือว่าเป็นการบริการที่ค่อนข้างดี แล้วก็ สามารถเลือกเพชรที่เราชอบได้จริง ๆ อะไรเงี้ย เพราะว่าส่วนตัวเคยเห็นเพชรคาเทียเม็ดหนึ่งคือสวยมากแบบ หกประมาณ 57 ตังค์มั้งอยู่ในตัวเรือนของพิงโก แล้วก็ไซส์เป็นไซส์57 ซึ่งมันเป็นไซส์ที่แบบว่าผมใส่ไม่ได้สักนิ้วอะเพราะว่าอย่างนิ้วก้อย 51 ใช่ปะนิ้วอื่นก็จะ 59 60 หมดแล้วอะไรเงี้ยเราเพชรคือเม็ดนั้นนะคือชอบมาก คือชอบมันมี character ของมันที่เราชอบอะ เออแต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะ เอาตัวแหวนไปขึ้นรูปใหม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็การ resize เขาก็แบบไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะเหมือนแหวนมันถูกสร้างมาสำเร็จแล้ว เออ ซึ่งถ้าเป็นสร้อยต่างหูก็จะไม่มีปัญหานี้ แต่ว่าแหวนนะค่อนข้าง ต้องดูดีๆ ว่าแบบแบรนด์ไหนมีบริการยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้พูดยาวนิดนึงเรื่องแหวน ทีนี้ ชิ้นต่อไปที่อยากจะพูดถึงก็คือจะเป็นตระกูลเพชรอีกแล้ว คือเพชรพลอยเขาดีอะตัวสร้อยเพชรเขาอะราคาค่อนข้างดีมากๆ เคยเจอตัวหนึ่งแบบ 40 ตังค์มั้งมันประมาณแสนกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย เออแต่อย่างที่บอกเนาะพอมันเป็นเพชรอย่างเงี้ย คนก็จะแบบไปเทียบกับร้านเพชรข้างนอก ซึ่ง อันเนี้ยแล้วแต่แต่ว่าถ้าใครไม่อยากจะไปคิดมาก ไม่อยากไปปวดหัวว่าเฮ้ยเพชรข้างนอกจะดีจริงไหมจะโดนแกงอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย การซื้อจากบ้านทิฟฟานี่ถือว่าเป็น choice ที่ดี เพราะว่าแทบจะถูกที่สุดในบรรดา แบรนด์ fine jewel ด้วยกันที่เป็นแบรนด์ระดับโลกอะเนาะเออน่าสนใจอยากให้ไปลองเพราะจริงๆอะราคาของสินค้าเหล่านี้มันมี range ค่อนข้างกว้างมาก ๆเลย เพราะว่า มันมีสีซีมันมีอะไรก็ไม่รู้มากมายอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบ อยู่แล้วก็มีหลาย ๆ ทรงเออว่าเราจะชอบมันหรือเปล่าเนาะก็ หลักๆแล้วตัว Tiffany& Co อ่ะส่วนตัวผมก็ยังมองว่า จุดที่เขาดังจริงๆ แข็งจริงๆอ่ะก็คือเรื่องเพชรพลอย เออเพราะฉะนั้นน่ะตระกูลสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเป็นแก๊งโซเลสต่างๆ คือแก๊งโซเลสเนี่ยจริงๆเคยทำอยู่ในคลิปทิฟฟานี่อันเก่ามากๆแล้วแหละว่า ถ้าเป็นเพชรเป็นพลอยต้องยกให้บ้านเขา ซึ่งตัวโซเลสเองก็จะมาอยู่ใน หลายๆเขาเรียกว่าอะไรอะ เออหลายๆ อัญมณีเนาะก็จะมีพวกทับทิม มีไพลิน มีอความารีนอะไรอย่างเงี้ย ราคา range ก็จะต่างกันไป แต่ว่าแบบไม่ได้แพงมาก ยกตัวอย่างเช่นต่างหูที่เป็น ทับทิม คือทับทิมเนี่ยจริงๆมันแพง เข้าใจว่าแพงสุดเป็น emerald เนาะ แต่ทับทิมอย่างเงี้ยก็200,000กว่าบาท แล้วก็มีทับทิมเม็ดใหญ่ตรงกลาง แล้วก็รอบๆก็แบบเป็นเพชรที่เป็นเพฟอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถือว่า ราคาดีแล้วก็ตัวทับทิมเขาสวยคือสีดีมากๆคือสีแบบ deep red แบบดีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ อยากให้ทุกคนลองไปทาบกัน จริงๆมีตัวหนึ่งที่เราแอบชอบส่วนตัวตัวสุดท้ายขอแถมนิดนึง คือเราชื่อซันใช่ไหมก็แปลว่าพระอาทิตย์เพราะเกิดวันอาทิตย์ แล้วก็มีตัวหนึ่งจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ขายว่าแบบมันเป็น motif รูปพระอาทิตย์หรอกแต่มันเป็นการเอาเพชรมาเรียงกันคล้ายๆรูปพระอาทิตย์อ่ะ เราก็ เป็นสร้อยเล็กๆคือส่วนตัวรู้สึกว่าสร้อยเล็กๆมันน่ารักเพราะว่าสร้อยคออ่ะไม่ค่อยอยากลงทุนกับมันมากเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ เราจะถอดออกเวลาเราแต่งตัวเสร็จเหมือนแบบมันเป็นส่วนเกินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นวันนี้อะ ทุกอย่างเยอะหมดเลยแต่ใส่เสื้อแบบเนี้ยใส่สร้อยก็ไม่มีประโยชน์ใช่ปะหรือถ้าใส่ติดตรงเนี้ยมันก็ตลกอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นแบบ เสื้อเชิ้ตธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะสร้อยเล็กๆก็ดีแล้วก็ราคาดีจะมีอยู่ตัวนั้นน่ะราคาน่าจะประมาณ 57,000 มั้ง ซึ่ง สวยเพชรดีเนี่ย insert รูปข้างๆกันเนาะ แล้วก็ ผมว่าเป็นตัวที่ถ้าเป็นหน้าตาแบบเนี้ยถ้าเป็นบ้านอื่นอ่ะ 57,000 อย่างเช่นยกตัวอย่างขอแอบเปรียบเทียบกับ Van Cleef ตัวสร้อยฟรีโวเล็กๆอ่ะ เพชรแบบแค่5ตังค์แล้วก็เป็นทองล้วนอะไรเงี้ยยังแบบ 60,000 ไปแล้วเลยแต่ว่าของบ้านเนี้ยคือราคาถูกกว่าของ Van Cleef อีกแต่ว่าได้เป็นเพชรหมดเลย ซึ่งราคาดีแล้วก็ใส่ได้เรื่อยๆเนาะคือบางทีการที่มันแบบไม่ได้โชว์แบรนด์มากๆมันก็อาจจะมีโอกาสในการใส่ค่อนข้างเยอะ กว่าอะไรที่มันแบบ แบรนด์มากๆอะไรอย่างเงี้ยอธิบายไม่ถูกแต่มั่นใจว่าทุกคนเข้าใจ อ่ะเฮ้ยจริงๆแป๊บนึงคิดออกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งอันเนี้ย น่าสนใจเป็นกำไลทองในรุ่นฮาร์ดแวร์เหมือนกันเหมือนตัวแรกที่พูดถึงเนาะ อันเนี้ยมีความแบบดู easy ดูง่ายๆเป็นแบบมีกลมๆแล้วก็มีเป็นทองเป็นกำไลนิ่มอะครับบิดเอาอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนตัวชอบกำไล2แบบคือกำไลที่เป็นแบบเป็น bracelet ที่เป็น full เลยแล้วก็กำไลที่เปิดข้างบนเนาะเป็นแบบ open ข้างบนไม่ชอบ open ข้างล่างอะกลัวหลุด คือพอ open ข้างบนมันเหมือนเป็นกำไลที่ถูกสร้างมาใส่กับนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนไอ้ตรงที่แบ่งไว้อะเพื่อให้ตัวเม็ดมะยมอะ มันลอดออกมาพอดีเพื่อจะแบบไม่ได้ขูดนาฬิกาหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเนี้ย ใส่แล้วมันดูดีมันดูแบบมันดู posh มันดูเรียบร้อยอาจจะแบบคนไม่รู้ว่ามันคือแบรนด์อะไรหรืออาจจะดูธรรมดาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ราคาก็แบบไม่แพงอ่ะแบบ 50,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราได้กำไลทองแล้วก็ได้แบบ solid gold เม็ดเม็ด2อันแล้วก็แบบใส่ได้ตลอดใส่ได้เรื่อยๆทุกชุดทุกโอกาสเหมือนตัวแรกเลย คือ ทิฟฟานี่ราคาดีแต่ว่า ก็ยังคง confirm ว่า ดีไซน์ในงานทองเขายังงงเพราะว่าเอาจริงทำไมถึงพูดเรื่องนี้บ่อยเพราะว่าเหมือนงานทองอ่ะมันเป็น มันเป็นของที่แบบทำให้คนนะเข้าไปในแบรนด์มันเหมือนเป็น entry level เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แบรนด์ฝรั่งเขาจะให้ค่าเพชรมากกว่าทอง คือพองานทองมันงง หรือว่ามันสวยสู้บ้านอื่นไม่ได้อะมันอาจจะทำให้คนแบบไม่ได้อยากเข้าไป คือคนที่ไม่ได้รู้จักอะไรมาก ไม่รู้ว่าเพชรเขาเทพ อัญมณีเขาเทพขนาดไหนอะไรเงี้ย เออ ก็ประมาณนั้น ยังไงวันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้เนาะ ทุกคนก็ลองเดินเข้าไปชมที่ร้าน Tiffany&Co ได้นะครับผม เพราะว่าทุกคนก็บริการดีมาก แล้วก็ร้านใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ category ของเขาเยอะเนาะ มีทั้งจานชาม กระเป๋า นาฬิกา เออ อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเครื่องเงิน อ่ะ ก็ วันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ